ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับสำหรับวาจาสิทธิ์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงล่าสุดทำเอา เอฟ ซี เฮกันทั้งประเทศอีกแล้ว หลังจากที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาเลขท้ายสองตัวบน เจ็ดสองสองเจ็ด ทำเอาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นี่โอนมาลัยกันไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียวครับ
เอา
เจ็ดได้นี่เจ็ดสอง
เอา
มันออกไปแล้ว
ได้เท่ละ
ได้แล้วแนวทางสอง
นี่ละไปซื้อตัวนี้ละเอา
พ่อซื้อเจ็ดสอง
ฮะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองแม่งเต็มเต็มเลยวะไปปัดดากแล้วไปเห็นที่
ว่าอันนี้ก็เจ็ดนี่ก็สามกับสี่เป็นเจ็ดแล้วก็ไม่มีเลขสองตัวกับเจ็ดสอง
เอานำเลยเอา
ว้าวเม
พี่น้องผู้ใดถึงเลขโอนมาไหลได้นะครับโอนมาไหลได้นะครับเจ็ดสองบาท
แลน เพิ่งพิมพ์มาในกลุ่มแล้วเลขอุ๋งอิงซะ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับมาพูดถึงเรื่องควันหลงของ รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันเนาะทุกคนหลังจากที่หลายๆคนก็น่าจะมีโชคมีลาภกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันไปเยอะมากๆเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจให้พูดเลขนี้ออกมาเมื่อคืนก่อนเนาะที่พ่อนนท์ได้มีการถ่ายไว้ไม่หน่อยนะโชว์เลขมา สามสี่ ทุกคนแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยพูดเป็นกิจจลักษณะเลยว่าเลขมันเจ็ดสองนะเจ็ดสองแล้วย้ำอยู่เจ็ดสอง เจ็ดสองเพราะว่าอะไรรู้ไหมสามบวกสี่ได้เจ็ดแล้วมันสองตัวเท่ากับเจ็ดสองแบบเนี้ยทำให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยใส่กันตัวเดียวเนี่ยวนกันอยู่ตัวเดียวเนี่ยนนก็ยอมรับว่าไม่ได้ซื้อสองตัวซื้อแค่สามตัวนั่นซื้อสองเจ็ดสองทุกคนแล้วยิ่งถ้าเกิดว่ามีรู้ว่าป้าป้านางไหมหมายถึงว่าป้าดาถ้าป้าดาจุดธูปเมื่อเช้าแล้วถ้ามีคนถ่ายคลิปได้อีกเนี่ยโอ้โหสองเก้าเจ็ดสอง สองเก้าเจ็ดสอง เจ็ดสองเก้า เก้าเจ็ดสองเนี่ยคือจะอะไรเป็นที่สุดยอดมากแต่ว่าต้องยอมรับกันแบบนี้นะครับว่าวาจาของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องที่บังเอิญไปไหมบังเอิญอีกแล้วบังเอิญหรือไม่มันเกิดคำถามในใจหลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือไม่ใช่ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเวลาน้องพูดอะไรสักอย่างหนึ่งก็มักจะเป็นจริงหรือไม่อะไรเงี้ยส่งผลทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่วาจาสิทธิ์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหรือไม่อะไรประมาณนี้ซึ่งนั่นก็เป็นคนอีกหนึ่งคนนี่แหละที่เชื่อเรื่องนี้มาโดยตลอดเพราะว่าน้องเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์นะหมายถึงว่าเวลาพูดอะไรมาอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี งมงายหรือเป็นการงมงายไหมหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเป็นการแบบโฆษณาชวนเชื่อไหมอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็น เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามมาตั้งแต่ช่วงแรกๆตั้งแต่ช่วงที่ติดตามมาใหม่ๆอะไรเงี้ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมักจะแสดง อิทธิฤทธิ์หรือว่าแสดงอะไรที่มันเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ใจเนี่ยให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการพูดการรู้ล่วงหน้าการเห็นอะไรหลายๆอย่างหรือว่าการที่จะบอกอะไรแบบเนี้ยยังพูดอะไรออกมาที่แบบไม่คิดว่าจะเป็นความจริงแต่มันเกิดขึ้นจริงหลายๆรอบอะไรประมาณเนี้ยส่งผลทำให้เมื่อวานนี้แหละครับสิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนถูกสามตัวตรงถูกสองตัวบนสองตัวล่างอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปตามท้องเรื่องได้เห็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นแล้วสำหรับมาลัยเจ็ดสองที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี โอนมาให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ต้องยอมรับกันแบบนี้ว่าตั้งแต่ลงรถกันเลยทีเดียวทั้งพ่อกรรชัยทั้งพ่อนนท์นะเอาต่างเอามาลัยน้ำใจมาให้ก็ยังไม่ได้ขึ้นเวทีเลยแค่ลงรถมารับมาลัยเกือบแสนแล้วเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจน่าทึ่งมากๆไม่มีใครทำได้แบบนี้นะนั่นนั่นเชื่อว่าแบบนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าต้องแสดงความสามารถก่อนต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นก่อนถึงจะได้มาลัยอะไรประมาณนี้แต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจก็แล้วกันว่าน้องเป็นคนที่ มีบุญญาธิการสูงมากๆจริงๆส่งผลทำให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยได้โชคได้ลาภกับน้องไปตามๆกันรวมไปถึงก็ได้ความสุขอ่ะหนึ่งเลยนะยืนพื้นก็คือความสุขที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในแต่ละวันเนี่ยแค่ดูคลิปแค่เห็นน้องยิ้มแค่เห็นน้องร่าเริงเนี่ยก็มีความสุขแล้วและยังได้โชคได้ลาภอีกเอาจริงๆแล้วเราก็อาจจะไม่ได้ถูกทุกงวดไม่ได้บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอกหวยถูกทุกงวดนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็มักจะได้อะไรแบบเนี้ยมาในถ้ามองว่าประกาศเป็นส้มหล่นหรือไม่หรือว่าเป็น ความสุขต่างตอบแทนอย่างที่นนท์บอกได้แหละครับว่าดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดนี่ก็เลยเป็นภาพบรรยากาศที่อยากจะหยิบยกมาเล่าเอาจริงๆเมื่อวานนนท์ก็ติดตามข่าวสารอยู่ตลอดแหละแต่ว่าเมื่อวานก็คือเดินทางไปพัทยาแล้วก็เป็นงานแรลลี่ของสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจนั่นแหละนั่นก็เป็นกรรมการอะไรเงี้ยแล้วก็จ้างพี่อาร์มไทยรถแห่ด้วยหมายถึงว่าจ้างทีมงานรถแห่มาเล่นก็ถือว่าตอบโจทย์นะมีความสุขแล้วก็มอบความสุขไปตามๆกันแล้วก็นี่แหละครับก็ได้เคลียร์งงเคลียร์งานกันสุดท้ายกลับมาถึงที่พักแล้วเราก็อยากจะอัดคลิปสักคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ยังคงเป็นกระแสและเป็นไวรัลอยู่ณขณะนี้ไม่ใช่คลิปอะไรที่ไหนเลยก็คือเจ็ดสองสองเจ็ดนี่แหละที่ทำเอาเป็นที่ฮือฮาในวงการหมอลำในวงการเสี่ยงโชคเสี่ยงชะตากับตัวเลขเนี่ย มากๆเช่นกันสำหรับมาลัยสำหรับ เลขเลขนี้นะเพราะว่าอุ๋งอิ๋งมันแพงย้ำแบบเต็มปากจริงๆว่าเจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสองเดี๋ยวพ่อพอนนจนถึงบอกว่าแบบขายที่ขายนาซื้อกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้สุดท้ายแล้วโอ้โหเป็นภาพบรรยากาศที่พ่อนนท์เนี่ยพอมันลุ้นแล้วปุ๊บเฮลั่นบ้านกันเลยทีเดียวปนาไอ้ป้าดานี่ก็น่าจะได้สามตัวตรงกับแม่หน่อยนะแม่หน่อยบอกว่าแม่หน่อยได้แสนหก ดีใจครับดีใจกับทุกคนที่มีดวงสมพงษ์กันกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อหรือว่าใครที่ซื้อไม่ถูกก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจกันต่อไปอะไรประมาณนี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้แล้วกันแต่ว่าความสุขอยากจะให้โฟกัสที่ตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มอบความสุขนั่นแหละไม่จำเป็นต้องบอกหวยหรือว่าไม่จำเป็นต้องถูกหวยกับน้องก็ได้อะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าถูกมันก็จะเป็นเรื่องดีเรื่องราวดีๆในชีวิตที่อยากจะ มีเงินมีกำลังทรัพย์เอามาเปย์มาลัยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอะไรประมาณนี้ก็เลยเป็นภาพบรรยากาศการหยิบยกมาเล่ากัน สีสันที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมาก็ทำเอาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ยิ้มกันไปต่างๆนานาไปอ่านไล่ดูคอมเมนต์แล้วนะบางคนบอกถูกเจ็ดสองพันคูณพันบางคนบอกถูก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสองห้าร้อยคูณห้าร้อยเจ็ดสองคูณห้าร้อยอะไรประมาณนี้โอ้โห มัน เป็นสิ่งที่ จะบอกว่าเหลือเชื่อไหมมันก็พูดมาหลายครั้งแล้วว่ามันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกเกิดขึ้นจริงแล้วก็น่าจะเกิดขึ้นต่อมันเป็นเรื่องที่บังเอิญไหมซึ่งมันก็บังเอิญหลายรอบมากๆสำหรับเรื่องอะไรแบบนี้นะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าไป ไปไปว่ากล่าวคนที่เขาเชื่ออะไรประมาณนี้คนที่เขาเชื่อเขาก็เชื่อจริงๆแล้วน้องก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนหนึ่งแหละที่แบบเชื่อแต่ว่าถ้าจะมีดวงหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนด้วยอย่างน้นเนี่ยโอ้โหก็เห็นก็ดูคลิปมาด้วยกันเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบซื้อสองตัวนะ แต่คนที่ชอบซื้อเนี่ยจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวก็ได้เห็นภาพบรรยากาศที่อุ๋งอิ๋งบ้านแพงได้รับมาลัยกันแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะหยิบยกมาเล่าในคลิปนี้กันแล้วกันแน่นอนครับหากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรี.ธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ